สวัสดีแฟนมวยทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่องขอบสังเวียนมวยกรงนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมรับฟังช่องของเราฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารมวยดีๆนะครับนิโคลั่นบอกว่าให้เวลาซุปเปอร์เล็กไม่เกินสามยกครับแล้วผมจะน็อกได้ นิโคคาริโลนักชกตัวตึงอาวุธหนักแรงจากประเทศสกอตแลนด์ผู้ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งสองรุ่นสองกติกาชาวไทยของเรานะครับทางด้านซุปเปอร์เล็กก็ได้ออกมาตอบกลับทันทีเลยนะครับผมว่าผมชกมวยไทยมายี่สิบกว่าปีผมให้เวลาตัวเองมาตลอดไม่จำเป็นต้องให้ใครมาให้เวลาผมเลยแค่ยกสองยกสามทั้งๆที่มวยมันชกห้ายกเช้านี้ซุปเปอร์เล็กได้ออกมาโพสต์อีกนะครับว่าใครจะด้อยค่าผมก็ด้อยค่าไปผมไม่รู้เพราะผมไม่สนใจใครทั้งนั้นก้มหน้าที่ทำหน้าที่ของผมอย่างที่ผมจะตั้งใจทำให้มันสำเร็จผลงานคือคำตอบแค่นั้นไม่มีใครทำมันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีขึ้นมีลงแต่แค่ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของผมก็แค่นั้นเองไม่พูดให้ฟังแต่ผมจะทำให้ดู เอส พี แอล แฮชแท็ก ขวาทางเดียวซุปเปอร์เล็กแฟนมวยทุกท่านรอชมกันได้เลยนะครับผมเดือดก่อนเกมเลยนะครับผม ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์กับนิโคคาริโลจากสกอตแลนด์ในศึกใหญ่ ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันยี่สิบห้าเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่ Impact Arena เมืองทองธานีแฟนมวยรอชมได้เลยครับ พี่ๆน้องๆแฟนมวยทุกท่านคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับระหว่างนิโคกับซุปเปอร์เล็กส่วนตัวผมมองว่าถ้าเดือดกันก่อนเกมอย่างนี้หลังเกมนี่ต้องมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเลือดออกแน่นอนครับเดือดแน่นอนมันแน่นอนต้นปีหน้ารอเราอยู่คู่เอกตะวันฉายกับซุปเปอร์บอน